สวัสดีครับ ผมอาจารย์นพพรจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย วันนี้มานำเสนอหัวข้อการพัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้ Google Classroom ในรายวิชาปฏิบัติการเครื่องแม่ข่าย เรื่องการติดตั้งระบบปฏิบัติการสำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ชั้นปีที่สอง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุประสงค์ของงานวิจัย หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลทางการเรียน โดยใช้ Google Classroom เรื่องการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการ วิชาระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่าย สำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ชั้นปีที่สอง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย โดยเปรียบเทียบผลคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อ Google Classroom เรื่องการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการ วิชาระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่าย สำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ชั้นปีที่สอง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น Google Classroom เรื่องการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการ วิชาระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่าย ตัวแปรตาม เพื่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้ Google Classroom เรื่องการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการ วิชาระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่าย ความพึงพอใจที่มีต่อ Google Classroom เรื่องการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการ วิชาระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่าย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ได้แก่ นักศึกษาระดับชั้น ปวส สอง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ จำนวน ห้า คน ที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชา ระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่ายในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง ผลการวิเคราะห์ การพัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้ Google Classroom เรื่องการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการ วิชาระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่าย สำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ชั้นปีที่สอง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ จากแบบทดสอบเก็บคะแนน ยี่สิบ คะแนน นักศึกษาจำนวน ห้า คนพบว่าคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ผลของคะแนนทดสอบก่อนเรียนมีค่าเฉลี่ย หกจุดแปดสาม และผลของคะแนนทดสอบหลังเรียนมีค่าเฉลี่ย สิบหกจุด ห้าสิบ ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจที่มีต่อการเรียนการสอนแบบ Google Classroom ของนักศึกษา ปวส ชั้นปีที่ สอง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ เรื่องการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการ วิชาระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่าย วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่านักศึกษามีความพึงพอใจต่อการเรียนการสอนแบบ Google Classroom โดยภาพรวมอยู่ในระดับมากสุด สรุปผลและการต่อยอด หนึ่ง การเรียนการสอนโดยใช้ Google Classroom เรื่องการติดตั้งระบบปฏิบัติการ วิชาระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่ายสำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ชั้นปีที่ สอง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ จากแบบทดสอบเก็บคะแนน ยี่สิบ คะแนน นักศึกษาจำนวน ห้า คน พบว่าคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน สอง ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนโดยการใช้การเรียนการสอนแบบ Google Classroom เรื่องการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการ วิชาระบบปฏิบัติการเครื่องแม่ข่ายสำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ชั้นปีที่ สอง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการเชียงราย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยภาพรวมนักศึกษามีความพึงพอใจต่อ Google Classroom อยู่ระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดหกศูนย์ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรใช้ Google Classroom นี้ไปจัดทำเนื้อหาบทอื่นๆ หรือที่เกี่ยวข้องรายวิชาอื่นๆ โดยเฉพาะเนื้อหาหรือรายวิชาที่จะต้องใช้จินตนาการที่มีความซับซ้อน สอง การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนหลากหลาย ออกเผยแพร่และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้เรียน สาม ควรมีการศึกษาการใช้และการพัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้ Google Classroom ควบคู่ไปกับการใช้เทคนิคการสอนรูปแบบต่างๆ จบการนำเสนองานวิจัย ขอบคุณครับ